คุณบีมขยับเข้ามานิดนึงครับขอบคุณครับโอเคเปิดตัวนิดนึงนะครับขอบคุณครับครับหนึ่งสอง สักครู่นะครับหนึ่งสอง
ความร่วมมือครับ
Interstellar ที่ความร่วมมือครับ partner กันแล้วมันได้ผล เป็นประเภทอะไรต่อ
ครับก็
คนไทยครับผม
วันนี้ก็จะประกาศนะว่า Interstellar เนี่ยควบมารวมอยู่ในเป็น part ของ Velo นะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ เราก็ได้ทั้งเทคโนโลยีและทั้งทีม
ครับ
เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเรานะครับ Interstellar เนี่ยเป็นเทคโนโลยี international payment นะครับที่เป็นเจ้าตลาดที่อเมริกานะครับ แล้วก็ทีมทำงานก็เป็นทีมระดับ top จริงๆ จาก Silicon Valley ที่เราได้มาวันนี้นอกจากเทคโนโลยีเราเนี่ยเราได้ทีมที่มา execute นะครับตัวเทคโนโลยีนะครับ เพื่อจะทำให้เราเนี่ยเป็นผู้นำของโลกนะครับ โดยเราใช้เทคโนโลยีที่ดีสุดในโลก ทีมงานดีสุดในโลกแต่เริ่มจากตลาดอาเซียนทำไมเป็นอาเซียน เพราะอาเซียนจริงๆเนี่ยคนไม่รู้ว่าเป็นตลาดโอนเงินนะครับที่ใหญ่ที่สุดอันหนึ่งในโลก เพราะเรามี underbank population เยอะ หรือแม้กระทั่งในมุมของ trade finance คือการค้าขายกันเนี่ยอาเซียนกับจีนเนี่ยค้าขายกันเนี่ยเกือบ 1 trillion US dollar ที่เป็นเม็ดเงินที่เยอะมาก แต่ปัจจุบันน่ะ มันมีตัวกลางเยอะมาก แล้วมันก็มีความ ไม่มีประสิทธิภาพเยอะมากนะครับ เราเลยคิดว่าเทคโนโลยีเราจะมาตอบโจทย์ตัวนี้ มันก็เลยน่าตื่นเต้นมากว่าเราใช้เทคโนโลยีที่ดีที่สุดในโลกมา address market ที่เป็น trillion US dollar เลย แต่ก่อนเวลาได้ยิน startup พูดกันอ่ะเขาจะเดียวกันกับ market เป็นหลักพันล้านบาทหมื่นล้านบาท นี่คือตลาดที่มันเป็นล้านล้านเป็นล้านล้านและไม่ใช่ล้านล้านบาท เป็นล้านล้านเหรียญ เราเลยตื่นเต้นมากเลยนะครับแล้วเราคิดว่านี่น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของการที่คนไทยเราเองเนี่ยจะได้เป็นเจ้าของเทคโนโลยีระดับโลก แล้วก็จะได้มีศักยภาพในการทำธุรกิจระดับโลกนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากครับ
ความร่วมมือครั้งนี้จะทำให้เกิดสิ่งใดขึ้นในประเทศไทยครับที่ชัดเจนเห็น
ผมคิดว่าอย่างที่บอกครับอาเซียนเนี่ยจะเป็นศูนย์กลางหลักนะครับของการนำเทคโนโลยีบล็อกเชนมาใช้ และวันนี้ก็ทำให้ไทยเนี่ยเป็นผู้นำของอาเซียน ในการที่จะใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคนหรือโลกการเงิน อันนึงที่ผมขอให้ fact นะครับคือปัจจุบันถ้ามอง GDP ทั้งโลกเนี่ยหรือมูลค่าตลาด market ทั้งโลกเนี่ย เทคโนโลยีกับการเงินรวมกันเนี่ยคือ 40% ของโลก ซึ่งเหตุการณ์เริ่ม GDP market cap ของโลกไทยก็เป็น มองว่าอันนี้เนี่ยทำให้ ที่เรื่องที่เราต้องไม่ดีเนี่ยเราไม่ไทย เรามองว่าเราจะใช้สิ่งของมาเลเซีย ซื้อของจากจีน วันนี้จะเป็นแบบ แต่ก่อนก็ไทยเป็นสำนักงานสิ่งที่ตลาด ถ้าเป็นเรื่องเดียวเซ็นเตอร์ตลาดที่ไทยอาเซียนอันนี้จะกลับมาทำให้ไทย ผมบอกว่าก็คือว่าที่จะทำให้นะครับเทคโนโลยีเรา มันไม่ใช่เรานะมันเป็นไทย ที่เป็นเจ้าตลาดที่อาเซียน มันเริ่มจากการควบรวมนะครับ คือผมอยาก ต้องบล็อกเชนที่เยอะ แต่เจ้าตลาดคือปัจจุบันนะครับ ที่บล็อกเชนคนนึงนะเจ้าตลาดจากโลกความ หนึ่งแชทนะครับ ที่เป็น founder Stellar ที่เพื่อ founder Ripple ตอน Ripple มาเนี่ยมันล้อกับผู้คนอื่น แล้วเขาก็คิดว่าเทคโนโลยีไม่พอก็ออกมาเปิดตัว Stellar ที่เป็นเทคโนโลยีที่ advanced กว่า ครับแล้ว ปัจจุบันนี้ โดยใช้ Ethereum เรื่องเอามา Stellar นี่คนที่สามารถนะครับก็โบราณที่เนี่ย ตอนนี้ก็ควบคุม เราได้เทคโนโลยีที่ดีเสร็จแล้ว ก็ทีมทำงานที่ตอนนี้เลข นะครับแล้วอย่างที่เรียนครับมันเป็นเทคโนโลยีและที่มี บริษัทเรา อยาก ที่เป็นสถาบันการ มากเรา ที่ว่าสามารถ ครับเรามองว่าจะเป็นที่ดี ครับ ในเรื่องของเราเนี่ย ผมเชื่อไม่ได้ มีครับ นะครับ
ไทย
ทุกวันนี้พวกเราสามารถที่จะ ที่เป็น ท็อปเชนนะครับ แต่ว่าไทยเราเองไม่แพงครับทาง license license ที่ก็จะออกมาให้ซื้อขาย
ฝากถึง คนที่ ประชาชนไทยที่อยากสนใจขึ้นมา
ก็ ประชาชน ว่า นี่เป็นความภูมิใจครับของคนไทย ที่ โลก คนทั้งโลก นะครับ เรา ขออยาก ทำ คนโลกนี่เป็น ก็ได้ครับผมคิดว่าอยาก ให้คนไทยนะครับ แล้วก็ รอครับที่ กับ Impact ที่เราสร้างเร็วนี้ ไม่ได้ครับ